กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสภาท่านผู้ชมมาหาพระอาจารย์เตี่ยเนาะค่ะเนาะงวดก่อนไอเสือใหญ่บอกเก้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเขาจังๆเนาะค่ะเนาะงวดนี้ผีตายโหงมาหาค่ะท่านผู้ชม ไอเสือใหญ่ยังพันมาเดี๋ยวจะติดตามให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะผีตายโหงมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีหรือตัวใดก็ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
จะ เอาเจริญพรเจริญพ
สาธุสาธุครับพระอาจารย์เตี้ย
ร อืม
ครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับเป็นแนวไหนครับพระอาจารย์
เป็น แนวใด มัน ถ้าเว้าตาม เอียนเนี่ยมันก็ เลยมันมาตลอด จากมันสิมาบังมาหยังบ่ฮู้ว่าล่ะเนาะ
ผีตายโหงบ่ครับ
เออ
อืม
บอกมันอยู่ว่าจะบังแหน่ ถ้าอยากสร้างอยากแปลงมันก็บ่อยากให้สร้างนี่นี่
ครับ
มันบอกมันบอกเลยว่า บ่อยากให้สร้างนี่นี่
ครับ
มันว่าให้หลวงตากลับไปอยู่หม้องเก่า มันก็สินำขึ้นไปคือเก่า ไปไสไปนำมันว่า
โอ้
มันบ่ยอม
ผี ผีตายโหงตายท้องกลมนี่บ่ครับ
นั่นล่ะ มันว่า หนูก็ต้องไปนำหลวงตาตลอด
ครับ
เพราะว่า ถ้าหลวงตาสิกลับ ไปอยู่พุ่นหนูก็สิไปนำว่าไป
ไปอยู่ไปอยู่ไสก่อครับอาจารย์
ไปอยู่ในคุ้มพุ่นล่ะไปอยู่ อำเภอนิคมน้ำมูล
อำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนคร
อืม
ครับผม
อยู่ใกล้ๆกุดบาก
ครับผม
อยู่ทั้งคู่
ครับ
เขาเจ้าก็บอกอยู่ว่าโอ้ย บอกเขาเจ้าอยู่ โอ้ยยังบ่ทันได้ไปดอก ลูกเอ้ยว่า หลวงตายังบ่ทันได้ไปไสมาไสดอก
ครับ
บ่มี งบบ่มีหยังว่าสิไปจั่งใด
ครับผม ครับ
มันก็เลยว่า งบ เดี๋ยวก็มีคนเอามาให้ดอกมันว่าโอ้ยจั่งใดน้อว่า
ครับ ครับ
บ่สู้ม่วนแท้น้อว่า
<chuckles>
บ่มีก็ย่างทีล่ะมันว่าโอ้เว้า
ครับ ย่างไปเลยบ่อาจารย์อุ้ยไกลเติบเดะเนาะครับเนาะ
เออ ใกล้เติบแล้วถ้าเว้านำย่างนี่ก็บ่เกินสามมื้อ
สามมื้อบ่อาจารย์ ครับ
ถ้าแม่นเว้านำย่างเดะ
สาธุ ครับผม
บ่เกินสามมื้อ
ครับ
ถ้าแม่นผู้อื่นนี่สิเป็นเดือน
เป็นเดือน ครับผม
แต่อาตมานี่ว่าบ่เกินสามมื้อ
ครับ
ขนาดอาตมาย่างจากขอนแก่นมา บ้านเกิดอยู่ศรีเกษ
ครับ
ย่างแค่สองมื้อ
ครับ
มาจาก
ขอนแก่น
อืมมาจากอันโรงพยาบาลศรีนครินทร์
อู้ อู้ย่างเร็วเดะนี่พระอาจารย์
มันบ่แม่นย่างเร็ว
แนวใดครับ
คือมันอยู่ในอันนี้เฮา ครูบา อาจารย์
โอ้ย่นแผ่นดิ
บอกตรงๆโลดว่าย่อแผ่นดิน
ย่อแผ่นดินเลย
เออ
อุสาธุสุดยอดเลยครับ
บ่อยากให้เมื่อย
ครับผม
คือย่อแผ่นดินขนาดรถ รถมานำก้นนี่รถมานำก้นนี่มาทันอาตมาอยู่ อยู่ท่าตู้
ครับผม
อาตมาว่าโอ้ยหมอโตขี่รถช้าเองดอกเว้ย
ครับ
ขี่รถช้าจั่งใดผมเหยียบมีแต่ร้อยว่าซั่นโอ้ยเหยียบร้อยมันก็แซงเราเว้ย
ครับ ครับ
มันคือสิบ่ทันเรา
ครับ
ก็ย่างสองมื้อมาถึงบ้าน
ครับ
ก็ว่าย่างเล่นๆได้เราก็บ่ได้ย่าง
ครับ
ย่างเล่นๆไป ละ ก็บ่ได้ว่าสิไปเผาไปพัง
ครับ
คำใสนอนหันว่าบอก
ครับ
แต่มัน เร็วกว่ารถ
ครับ
เพิ่นว่าเร็วกว่ารถ
ย่อแผ่นดินเลยบ่ครับอาจารย์สาธุสาธุ
บอกเขาเจ้า เขาเจ้าว่าเร็วกว่ารถเด้ว่า
อืม
ขนาดรถผมแท้ๆยังบ่ทันเลยโอ้ย
หอเลยบ่ครับพระอาจารย์หอเลยบ่
บ่โตขี่ บ่
เป็นแนวใดครับย่อแผ่นดิน
คือหย่อแผ่นดิน
บ่
เฮาหย่อให้มันจ่อ
โอ้มันจ้อให้มันสั่นเข้า
อืม
ครับ
ก็เลยมาคิดเบิ่งว่า มัน เฮ็ดบาปเฮ็ด อันสัตว์โพด
ครับ
ก็เลยบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ด
เพราะ
ธรรมชาตินี่ล่ะเนาะครับเนาะ
เพราะว่าหย่อนี่มันหย่อสัตว์นะ
เป็นหยังคือว่าญ้อสัตว์ล่ะครับแนว
เอ้า เฮาหย่อเป็นดินสัตว์มันก็หย่อไปนำ
อืม
คือทางเฮาย่าง สมมุติว่าเฮาหย่อปั๊บ หมดสัตว์ที่ว่าอยู่ในทางในหยัง มันสิหย่อ
อืม
ชีวิตมันสิหย่อครับ
สั่นเข้าบ่ครับคือจั่งใด
เอาสั่นเข้าก็เลยบ่เฮ็ด
ครับ ครับ
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอก อย่าไปเฮ็ดเด้อมันบาปมันสิเป็นบาปเป็นกรรมกัน
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ เพิ่นให้มาใหม่ๆก็บ่กล้าเฮ็ด
ครับ
ก็ยังว่า ไปภาคใต้ <coughs> อาตมาไปภาคใต้ ขึ้นมา ขึ้นมาก็คือจังมีหยังโดนใจนี่ล่ะให้ขึ้นมาบ้าน
ครับ
ขึ้นมาได้มื้อเดียวเห็นโยมทางนั้นว่าโอ้ยทุนหมดกุฏิว่าซั่น
ครับ เป็นหยังล่ะครับเขายิง
เขายิง
อืม
<laughs> พวกก่อการร้ายยิง
ครับผม
ช่วงช่วงนั้นมัน คือมันสิฆ่าพระอย่างเดียว
โอ้ครับผม
หมวดศาสนาอิสลามมันสิฆ่าพระอย่างเดียว
ครับ
พอดีอาตมาลงมา ลงมาเฮ็ดบุญทำบาป
ครับ
มามื้อเดียวพอดีโยมโทรมา โอ้ย อาจารย์ กุฏิอาจารย์เป็นรู มุนพุ่นหมดว่า
ครับ
ต่อตัว ห่วย
อืม
คือว่าจังซั่นเนาะ
ครับ
อาตมาเลยบ่กล้ากลับ
ครับ <chuckles>
อยากตายกันว่าเออ
ครับ ครับอาจารย์
โอ้ยเออ
เอาครับบาดนี้ อั่น ผีตายโหงตายท้องกลมนี่มาบอกตัวใดครับงวดวันที่สิบหกกุมภานี่ครับ
มา เขาเจ้ามาบอก หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ
อืม แล้วก็ สอง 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 เนี่ยศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
อืมมันบอก
หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดสอง
มันบอก อืม มันบอกมา
ครับ อืมครับผม
มันก็บอกมาเท่านี้
ครับสาธุสาธุครับ
มันก็บอกมาเท่านี้ล่ะ
ครับ ขอบคุณพระอาจารย์เตี้ยได้หลายครับขอบคุณครับ
นั่น เออ
ครับเนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับ
เออเอาลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ครับ ขอให้มันหมาน
ลางเที่ยมันนั่นนี่ ลางเที่ยมัน เข้า
ครับ
เล่นก็เล่นให้เป็นอย่าไปเล่น หลายเฮาก็เล่น
ครับก็กลับหน้าครับกลับหลังกันนำ
กลับไปเออเออกลับหน้ากลับหลังนำ
ครับ
ว่า หมดนี้มัน เขาสั่นก็สิว่าบ่ผีบอกคนคนบอกขึ้นบ
ครับแม่นอยู่ครับพระอาจารย์ครับผม
่ อืม นั่นล่ะ
หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดสองครับ
เออเท่านั้นล่ะ
ครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาส่งสิจดไว้ครับหน้าจอครับขอบคุณครับอาจารย์เตี้ยกราบลาครับ
เออ เออเอา
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เอาเอาเจริญพรเจริญ
พระอาจารย์ขอบคุณค่ะ
สา
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของพระอาจารย์เตี้ยค่ะท่านผู้ชมผีตายโหงมาบอกหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง ตัดหน้าตัดหลังเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ไอเสือใหญ่กุมารดำกับกุมารขาวนี่ยังบ่ทันมากค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนบอกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเข่าจังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทองมีสามดาวก็ติดตามมาให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ผีตายโหงบอกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองก็ขอให้มิโชคมิลาภกับพระอาจารย์เตี่ยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะไปอย่าพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ